สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานเล่นนะคะ
พูดเสียงดังๆสิคะลูก โอเค ไปกันเลยค่ะ
โอ้ย
อุ้ย ปั่นเร็วมากเลย ตามไม่ทันเลยไป เฟียสต้า ฟอร์จูน ปั่นจักรยานกันค่ะ ไปเลยค่ะ ดูรถด้วยนะคะ ค่อยๆปั่นนะคะ ในหมู่บ้านค่อยๆปั่นนะคะ เบรกก่อนค่ะ ได้ยินเสียงรถไหม เบรกก่อน เบรกก่อน แล้วก็ดูซ้ายขวานะคะ โอเค ไม่มีรถแล้วไปได้ค่ะ ไปได้ค่ะ ไปได้ มีผู้ติดตามด้วย มีปอนกับสโนว์เป็นผู้ติดตามด้วยนะคะ อ่า พี่เฟียสรอรอฟอร์จูนหน่อยค่ะ พี่เฟียสเบาๆนะ อ่ามาลูกมา มาลูกมา ปั่นมาค่ะ ไปเลยค่ะ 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 อ่า ไปได้ ไปได้ เดี๋ยวพ่อช่วย เดี๋ยวพ่อช่วย พ่อช่วย พ่อช่วย อึ๊บ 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 ไป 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 ไปให้ทันนะ ปั่น ปั่นเป็นวงกลมนะคะ ไป ดูรถด้วย ไป อ่า จอดก่อน มีรถมาก็จอดก่อนค่ะ จอดก่อนค่ะ มีรถมาจอดก่อน ไปลูกไป ไปลูก ไปค่ะ ไปเลย ปั่นไปเลย จักรยานน่ารักมากเลยค่ะ ปั่นแรงๆสิคะ ออกแรงหน่อย อ่า ปั่นแรงๆ ไปลูกเฟสต้าไป อ่า แรงๆหน่อยค่ะ ฟอร์จูนแรงๆหน่อยค่ะ อ่า พ่อช่วยนะคะ ปั่นแรงๆค่ะ ไปไปไปแฮนด์ดูแฮนด์จับ จับข้างหน้าดูดีๆ ไปเลยค่ะ เลย อ้าว ไปเลยค่ะ ถึงหรือยังไปจอด ไปจอดตรงข้างหน้าสิคะ ไปจอดตรงตรงนี้สิคะลูก
อ้าวแม่หน่อยได้ไหม
มาลูกมา
หนูขอชื่อขนมอยากจะไปเล่นได้ไหม
อ่ะไปไปสิลูกไป
เล่นได้แล้วไม่อยาก ขอชื่อขนมอย่างเดียว ก็จูนอยากเล่นด้วย
อ่าเล่นด้วยก็เล่น
หนูไม่เล่น
ทำไมไม่เล่นล่ะคะ ก็เล่นกับพี่เนยไงก็เล่นกัน ถ้าไม่เล่นก็ไปปั่นจักรยานที่บ้าน อ่ะหยิบหยิบขนมหยิบขนม